ก็สวัสดีนะคะวันนี้นะคะ ดิฉันช่อง เจเจจัดให้นะคะ ช่องคุยกับแมวนะคะ วันนี้เรามาดู สภาพพี่ทองตอนนอนหลับนะคะ อันนี้คือนอนกลางวันนะคะ ตอนกลางคืนก็คือนอนตั้งแต่5 ทุ่มเที่ยงคืนยันตี 4นะคะ ก็จะลุกทุกวัน แต่อันเนี้ย ไปเที่ยวมาหนักมากก็เลยต้องนอนต่อนะคะ กลางวันหลับนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมากนะคะ ก็เลยนอนหลับนะคะ หน้าจอของแม่เลยนะคะ เป็นที่ยึดเลยนะคะ ตรงนี้ จะยึด ทุกวันนะคะ ช่วงกลางวันนะ เป็น ที่ทำงานแม่เนี่ย ถูกทองทองยึดเลยนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงชอบมานอนจังตรงนี้ นะคะ สภาพนะคะ ทองทองมีนอนน้ำลายไหลนะ ถ้าเราดูอย่างนี้เราเข้าใจว่าเป็นเสือใช่ไหมเหมือนเสือมาก ดูจากขาว้าว เสือ เสือแน่ๆมันต้องเป็นเสือดู ว้าวดูลายเสือแน่ๆมันคือเสือนะคะมันเหมือนเสือมาก มันช่างเหมือนเสือนะครับ เหมือนเสือจริงๆดูสกอนนี่เหมือนเสือ หรือว่าเราเลี้ยงเสือไว้ว้าว หรือว่าเราจะเลี้ยงเสือมันช่างเหมือนเสือจริงๆเหมือนเสือเหมือนเสือครับพี่น้องมันเหมือนเสือมากนะครับ เหมือนเสือนะครับอ้าวจริงๆแล้วมันเป็นแมวแมวแมว นะครับมันไม่ใช่เสือนะครับ และมันเป็นแมวสุภาพบุรุษมากว้าวบิดขี้เกียจนะครับนอนกลางวันนะครับ ความสุภาพบุรุษของทองก็มีมากมายนะครับพี่น้อง เวลาที่เอาข้าวให้กินนะครับกินกุ้งเนี่ยทองทองถ้าเกิดว่าน้ำเพชรมากินปุ๊บในถ้วยเดียวกันทองทองจะถอยนะครับให้น้องกินนะครับถ้าน้องยังไม่อิ่มทองทองจะไม่กินนะครับเขาเป็นแมวสุภาพบุรุษมากๆนะครับเห็นนอนอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ขี้เกียจนะครับแต่ว่าจับหนูไม่เป็นนะครับจับอย่างอื่นไม่เป็นนะครับถ้าน้ำเพชรจับได้แมวทองทองจะดีใจมากนะครับแล้วก็ไปวิ่งดูกับน้องนะครับแต่ตัวเองจับไม้เป็นนะครับ ทองทองจะไม่ทำลายผู้อื่นนะครับเป็นแมวนิสัยดีมากนะครับวันนี้นอนนะครับนอน นอนแต่ไม่ค่อยจะหลับนะคะไม่สนิทนะคะ ถ้าหลับไม่สนิทเนี่ยดูง่ายมากนะคะทองทองก็คือจะได้ยินเสียงฮืดคาดฮืดคาดแต่ถ้าเขานอนอยู่ข้างบนเปิดเครื่องกรองอากาศให้นะคะเสียงหลับจะนิ่งแมวบ้านนี้ไม่มีกลนนะครับนอนกลางคืนจะเงียบกริบนะคะ วันนี้เราชมเชย สรีระร่างกายของหนุ่มหล่อเรามามากแล้ววันนี้เราก็ ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับไม่ได้ลามกนะคะแต่ดูสัดส่วนแล้ว หล่อเหลาเหลือเกินนะครับพี่น้องหล่อมากค่ะวันนี้ตื่นซะแล้วเราจะไม่นินทาเขาแล้วนะครับเพราะเขาตื่นซะแล้วเราก็จะขอจบวิดีโอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายผมตองตองครับ